การลำเลียงสารอาหารจากลำไส้ไปสู่หัวใจนะคะ สารกลุ่มใดไม่ผ่านตับ คืองี้หลักการของการดูดซึมสารอาหารเนี่ยมันจะไปในสองเวคือไปกับแลคทิลท่อน้ำเหลืองกับไปกับ อ่าหลอดหลอดเลือดฝอย แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่เส้นเลือดอะไรต่างๆ เส้นเลือดที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับ ซึ่งถ้าสารที่ดูดซึมนะคะ เข้าทางเส้นเลือดฝอย มันจะต้องไปผ่านตับก่อน แล้วก็ไปเข้าหัวใจ แต่ถ้าสารที่ดูดซึมผ่านท่อน้ำเหลือง มันจะ ไปตรงแถวไหล่ แล้วค่อยไปรวมกับเลือด ไม่ผ่าน ไม่ผ่านตับ ข้อนี้ก็คือต้องจำให้ได้ว่าอะไรที่ ดูดซึมนะคะ ผ่านท่อน้ำเหลือง เพราะท่อน้ำเหลืองจะไม่ผ่านตับ ข้อที่ดูดซึมผ่านท่อน้ำเหลืองครูฝ้ายให้เทคนิคไปแล้ว อะไรที่เหลือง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 เหมือนเหมือนไขมันน่ะเหลืองเหลืองเหมือนไขมันน่ะ ท่อน้ำเหลืองคือมันสีเหลืองจริงๆ แล้วอะไรที่ละลายไปกับไอ้สีเหลืองพวกนี้ก็คือพวกไขมันนะคะ อืม เป็นเทคนิคการท่องให้นึกเรื่องสีเข้าไว้ ข้อนี้ตอบข้อกรดไขมันและกลีเซอรอลนั่นเองนะคะ ตอบกรดไขมันและกลีเซอรอล